เสพงานอย่างกับจะเป็น exhibition นะคะ วันนี้อยากชวนทุกคนไปเหมือน Another Land ค่ะ Another Land Wedding เหมือนแบบอยากนำทุกคนพาไปสู่โลกแห่งความรักที่เหนือจินตนาการของในกำหนดเวอร์ปะ
เวอร์มาก <laughs> ไหนเล่าสิว่าทำไมต้องเป็น Another ตอนแรก
ก็เพราะว่าคำว่า another อะค่ะมาจาก anoth ก็คือ anoth เป็นชื่อของเราสองคนที่เหมือนกันที่เคยบอกไปในงานมั่นน่ะนะคะปณตกับอโนไทยก็คือมีตัวอักษรเหมือนกัน 5 ตัว ก็เลยเป็นที่มาของธีมงานวันนี้ค่ะ ดีใจที่โนตเองก็เหมือนให้ no limit ให้เนวาดทุกอย่าง คืออยากทำให้มันออกมาเป็นเหมือนงาน
ใช่
art แล้วก็เป็นโลกอีกโลกหนึ่งอะค่ะ คือไม่ได้อยากทำให้เหมือนเป็น wedding ทั่วไป
คือรู้สึกว่าพอแบบเป็นงานวันสำคัญของพวกเราทั้งคู่ก็อยากจะได้ความที่แบบว่าสุดโต่งอะไรบางอย่างที่แบบว่าพวกเราทั้งสองคนนะมีอยู่ในตัวก็เลยคิดว่าถ้าไปแบบเรียบๆง่ายๆสีน้อยๆก็อาจจะไม่ใช่พวกเราสักเท่าไหร่แล้วคิดว่าทุกคนก็ expect แล้วก็คาดหวังอะไรที่มันแบบประหลาดประหลาดหลุดๆจากพวกเราอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันออกมาจริงๆเกินฝันนะเกินที่เราคิดกันไว้ตอนแรก
โนตร้องไห้โนตน้ำตาไหลตอนมาเห็น setting
ใช่เมื่อคืนเดินลงมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพตอนที่แบบมันแค่สเกจอะเราก็ว่ามันเจ๋งแล้วนะแต่พอมันเห็นของจริงแล้วเขาทำออกมาได้มันแบบ
มันเก
มันิเกินกว่าเกินกว่าที่เขา
น
ขายเอาไว้อะ
คือไม่ว่าจะเป็นไอตัวอโนหรือตัวเค้กเองอะค่ะ เราก็จะมีกิมมิคต่างๆ คือเราก็ไม่ตัดเค้กเราจะสาดสี หรือตัวหมีข้างบนมันก็คือวาดขึ้นมาแล้วก็ปั้นมันขึ้นมา
ใช่ก็ ในงานแต่งเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะแต่ไอ้คืนก่อนแต่งเนี่ยไม่คิดว่าจะร้องไห้แค่
เนไม่เคยเห็นหนนร้องไห้อะ
เออใช่เราต้องเห็นสภาพตอนที่เดินเข้าไปอะคือมันยังไม่ได้ครบแบบเนี้ยมันยังเลอะเลอะเทอะๆอยู่นั่นแหละแต่แค่แบบเข้าไปแล้วแบบความรู้สึกแล้วเห็นคนตั้งใจด้วยเห็นทุกคนแบบขยันขันแข็งวางฉงวางฉากค่อยๆปานีตใส่ดอกไม้มันรู้สึกแบบ มันประทับใจไงแล้วมันรู้สึกว่ามันแบบโหทุกคนแบบมาช่วยเราขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ยิ่งเนี่ยค่อยๆได้
เออ
message รู้ว่าใครกำลังจะมาเนี่ยว่าพี่ๆก็จะค่อยๆเข้ามาเจอกัน
โอ้แล้วก็ปลื้มใจกับพี่เพรสทุกคนนะคะ เห็นข่าวลงกันเยอะเลย หนูเลยแซวว่าพี่ชอบของแปลกเนาะ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับอ่ะ ยังตื่นเต้นกระสับกระส่ายแบบเอ้ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะทำยังไงเราจะเออเดินกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบมันก็มีแบบหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำ
เนยอยากเห็นหน้าทุกคนตอนเห็นฉากข้างในตอนที่มัน
ในวันนี้
lighting ทุกอย่างเสร็จแล้ว
อืมใช่
แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุก after อยู่ด้วยกันนอนเยอะๆนะคะ <laughs> เนว่ามันพิเศษทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเพลงเดินเข้า เพลงตัดเค้ก มันก็จะมีเพลงที่โนตเหมือนแต่งแบบมีเนะเป็น
ใช่
inspiration ด้วย
เพลงที่แบบสำหรับงานแต่งงานจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
มีเพื่อนๆศิลปินที่แบบมาช่วยร้องเพลงที่มาด้วยใจกันเลยจริงๆหรือแม้กระทั่งแบบว่า แขกแต่ละคนที่ก็เดี๋ยวจะมีมาร้องเพลงใน after party ด้วยอะไรเงี้ยก็มีหลายจุดที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็แน่นอน เค้กเนี่ยอย่างที่เนะเมื่อกี้เกริ่นไปมันก็จะมีการสาดสีแทนซึ่งผมก็ยังกังวลอยู่เหมือนกันนะมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมีแจกทองด้วยนะครับสปอนเซอร์จากพีมาโคนะฮะสำหรับ
<laughs> โยนดอกไม้กลัวคนไม่ออกไม้
เพื่อน คนโสดสาวโสดนะใช่ตอนโยนดอกไม้ใครได้ไปก็จะมีได้ทองด้วยนะครับ
ก็ไม่อยากจะคิดว่าโกมันต้องไม่เหมือนใครแต่อยากเอาความเป็นเราใส่ลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วตั้งแต่หลังมั่นเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากนี้ค่อยว่ากัน
ใช่ ใช่คือ
<laughs> ยุ่งมาก
งานเยอะมากเอาจริงๆคือช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้พอแบบงาน แต่งเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ย คิวแน่นกันทุกวันแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
โนตเขาบอกเขา break record นะคะเขาแต่งเพลง15เพลงภายในเดือนเดียวแต่งในเดือนแต่งงาน
ใช่ครับ
เขาไม่เคยแต่งเพลงเยอะเท่านี้มาก่อนใน1เดือน
ใช่แล้วผมก็มั่นใจว่าคนที่มางานส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาตามงานนะไม่ใช่คน <laughs> นอกจากจะแสดงความยินดีจะมาแบบอย่าลืมงานผมนะ
เนี่ยเสร็จยัง
อ๋อทุ่มเทมากครับช่วงนี้กระเป๋าตังค์แห้งมากครับต้อง เร่ง income เข้ามาครับตอนนี้
เดี๋ยวเราช่วยนะ
หมดไปเยอะไหมอะครับ
นิดนึงนะ
ก็เยอะนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่โกหกแต่ว่าก็รู้สึก อิ่มใจมากกว่ารู้สึกว่าคือด้วยความที่ผมกับเนยอย่างเงี้ยไม่ใช่คนที่แบบจะซื้อแบบโอ้แบรนด์เนมของแพงๆหรือไปเที่ยวแบบ jet set นั่ง first class ซื้อรถหรูหราอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้ากับพวกงานอย่างเงี้ยเรา
ไม่ใช่
spend ได้เรารู้สึกมันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับพวกเราเราก็แบบว่าเต็มที่
จริงๆอยากยกกลับบ้านด้วยเนี่ยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ข้างในจะมีแบบมี prop เพิบอะไรเงี้ยเราก็วางแผนแล้วอ่ะเดี๋ยวบ้านใหม่เราตรงนี้จะอยู่ตรงนี้หรือดอกไม้นี้จะไปอยู่สวนหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ถ้ามันเป็นไปได้ก็จะยกกลับไปหมด
มันน่ารัก ใช่ หิวอ่ะ
นี่ยังไม่ได้มองแบบตั้งใจกันเองเลยนะตอนนี้
ทางด้านเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้เป็นยังไงคะจัดเต็มกันไหมใครมากกว่ากัน
โอ้
เพื่อนเจ้าสาวทุกคน
30 คนครับเพื่อนเจ้าสาว30 คน
เพื่อนเนฟบินมาจากเมืองนอกเกือบ20คนเราก็แบบเนี่ย
คือตอนแรกปกติงานแต่งเขาจะมีฉากแบบเพื่อนเจ้าบ่าวฝั่งหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวฝั่งหนึ่งใช่ไหมยืนบนเวทีอันนี้ผมบอกเลย
แยก
ถ้าจะเอาให้หมดอ่ะมึงต่อเวทีรอเลยทั้งนั้นนะคือไม่พอจริงๆรวมกันหมดนี่เกือบ60
เวทีพัง
คนก็เลยแบบ แยกกันอยู่แล้วกันอะไรอย่างงี้
ก็เดี๋ยวคงต้องฝากไข่หลังจากนี้ค่ะ
ใช่
แค่นั้นเอง
อยากมีลูกสาวครับ
<laughs>
<laughs> อยากมีลูกสาวชอบ
อยากมีหนึ่งคนเท่านั้น
ใช่นี่เป็นลูกคนเดียว
สรุปได้ลูกชายมี2คนยุ่ง
ฮันนีมูน
<laughs> อ๋อยังเลยค่ะยังไม่มี plan ค่ะ อ๋อเดี๋ยวมีไปอังกฤษค่ะแต่คุณแม่ไปด้วย family ไปด้วย
เลยยังไม่เรียกว่าฮันนีมูนเป็น pre ฮันนีมูนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฮันนีมูนจริงๆอีกทีนะฮะ
ยังค่ะยังไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงเลยแล้วก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นสถานะอะไรถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเติมเต็มรอยยิ้มให้กันแค่นี้ก็พอแล้ว
จริง
ขอคำมั่นสัญญานิดนึงคู่เราเป็นยังไงบ้าง
คำมั่นสัญญาเหรอ
มาสัญญาใช่ ก็อย่างโน้ตก็สัญญาว่าจะดูแลเนะให้ดีที่สุดตลอดไปแล้วก็นอกจากดูแลแล้วคงจะเป็นเรื่องของการแบบ support ในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟแล้วก็เส้นทางที่เขากำลังจะเดินไปในอนาคตเพราะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้แบบว่าเนะเนี่ยที่เป็นแบบทั้ง artist เป็นทั้งแบบ YouTube ด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายอาชีพมากๆเลยของเขาเนี่ย มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตมากๆในเส้นทางอาชีพเนี้ยแล้วผมก็พร้อมที่จะ support ทุกอย่างที่เขาทำแล้วเขาชอบแล้วเขาก็รักผมก็จะรักสิ่งเหล่านี้ไปด้วยเช่นกัน
ส่วนเนกก็จะสัญญาว่าจะทำให้นทหัวเราะแล้วก็ตลกตลอดไป
แล้วก็จะร้องเพลง Getsunova ทุกเพลง
<laughs> เขาเครียดมาเยอะแล้วนะคะ เราต้องเป็นชะนีสมัยใหม่ เราสร้างรอยยิ้มนะคะ และเราจะไม่ทำให้เธอเครียดค่ะ
<laughs>